เฮ้ย
4-6
มาดูผลประกอบการเราวันนี้
โอ
ผมคนเดียวก็ครึ่งถังแล้วครับผม
้ บอส
ว้า เดี๋ยวมันจะใจว่ะ
เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
มาเบิ่งกันเล็กตัว ว้ามันคือบอกวะ
นักไปตอบ
โหแล้ว
โอ้ขอให้ตอมตายเลยวะ
ปื ดมันจะโดนไหมเนี่ย
โดดครับโดด
อุ้ยปลาผู้ใดขึ้นไงกูมูหรือวะ ปลาผู้ใดขึ้นไงกูมูหรือวะ
ตายแล้ว ทั้งคู่มันแหละเดี๋ยวกูต้องนั่งดีๆก่อนเลยอ่ะ
วิ่งเนี่ย
โย่เลยแหละ
คลื่นมันใหญ่
อุ้ย ต้องบอกต้องบอก มันต้องเอาไป
ไปอ่ะ
ไปฝั่งซ้ายเอานะ ไม่อยาก
โอ้โหกระปลามา
โอ้โหสนั่น
สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านวันนี้เรากลับมาที่เจ้าพระยา มาหาน้องแม็กเราไม่ได้มากันเจอกัน2 ปีมั้ง
โควิดบ้าง
จิ้มลิ้มเลยมาดูแม็กไงวันนี้เขากำลังเตรียมเรือให้เราอยู่ใครจะติดต่อมาได้นะครับใส่แม็กเจ้าพระยาแต่เขาไม่รับงานหรอก นี่น้องแม็กกำลังโมเรือ วันนี้กะวิ่ง24 25นะวิ่ง
ใช่ครับกำลังโมอยู่ตอนนี้
ขณะนี้เราก็นั่งรอน้ำลงอยู่น้ำลง แม่แม็กบอกว่าประมาณสัก9 โมง 10 เอ้ย 8 โมง
9 โมง 10 โมง 9 โมง 10 โมง
9 โมง 10 โมง เดี๋ยวเรามาคอยดูกันเดี๋ยวเรามาหยอกปลาบ้านแม็กก่อน เราชอบหยอก หลังบ้านก็มีตัว
หน้าบ้านเนี่ย
เอาตรงนี้เหรอ นี่ก็ตกได้ถอยไปแล้วนี่
พุ่งไปเลย
หยิบเข้าปาก
ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็ก
ลงช้าเนี่ยนะ
มาอีกรอบหน้าสบายครับ
โอ้ย โอ้โห เอาล่ะ ตีสุดโต่งเลยเนาะ อุ๊บ เหี้ย นั่นแน่
อยู่นี่เอง
มารอ
มันมารอ มันเห็นหลายรอบแล้ว ไม่เป็นไร เราอาศัยเอาหลายๆตัวเนาะ ตัวนี้ไม่โดนเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องมาไอ้นี่มึงรอก่อน
อืม
หายแล้วแม็ก
หงายท้องเลย
ไงท้องมึงอ่ะ
ติดไม้ด้วย
เดี๋ยวระวังนะครับ
บอกเลยไอ้
ขาแข็งๆนะครับนาเล็ก
ฮะ
ไม่แข็งนะ
ครับ ตายแล้วมั้งเหรอ
ติดงามด้วย
เอาจมูกแทงมันก่อนไหมแม็กเพื่อความชัวร์ของเรา
ทำให้ตายนะ เฮ้ยมันจะตายแล้วนะ
ติดตายเลย
โอ้ ติดอยู่ทางไหนล่ะนี่ ติดอยู่ได้ตั้งนานเอาเป็นว่าปล่อยแล้วกันตัวแรก ปลาคลาฟ
ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ปล่อย
เอาเลิกเอาใช้มัน
นี่ห่า รู้งี้ปล่อยให้มันคาอยู่นั่นก็ดีนะ โอ้มุมนี้สวยเลยนะ
โอ้โห เสียงตกใจหมดเลย
มาแล้วครับแหวงแต้มแรก
จุ้ง จุ้ง
เดียวเซียว
แหกหมานแต้มที่สองแหละแต่แต้มแรกปล่อยกลางอากาศหุยนี่มันปลาเรียวเซียว นี่นะครับการกัดนี่บอกได้เลยว่านี่ สกิดนี่เป็นอยู่ไม่อ้วนนะแม็ก
อ้วนนะ
ปลาข้าวหลาม
วัน
ก็หลับ
ยาวอ่ะ
นี่กว่าจะตีได้หนูจากตรงป่าบัว อย่างนี้ต้อมกับว้าวุ่นแล้วล่ะสิ นี่จุ้งหัวจุ้งโอ้จุ้งหัวจุ้งสีแดงนะครับผม ขนาด 6 cm น้ำหนัก 8 กรัมไม่รวมตัวเบ็ด
8 กรัม
2O โอเคฝากไว้ด้วย กับที่นี่
เจ้าพญา
เจ้าพระยา มากับใครดูดิ ไอ้หนุ่มลุ่มเจ้าพระยา
ใจแม็ก
แม็ก
ไต่แม็ก
ไต่แม็ก
อ้าวรถซะแล้ว
ไต่แม็กแต่ไม่รับงานนะ โอเค
รับงานเอ็นรับงานเอ็นอย่างเดียวครับ
<laughs> ค่าตัวไม่เกี่ยงเลยนะ มาถ่ายรูปแป๊บนึง
พอ
จุ่งเว้ย
อืม วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
วิ่งเที่ยวกันเลยไม่ไง
มันไปเอาเรือมันมาวิ่งไงมันไปฝากเรือไว้ที่ไอ้นั่นน่ะเนาะ
อ๋อ
ท่าน้ำนนท์เลยนะ ไอ้จะมีแหลมอยู่แหลมหนึ่ง
เต็มแล้วป่ะ
เขาเอาเขาออกมาวิ่งวอร์มเครื่อง
เล็กผมว่าจะให้ลองทางซ้ายหน่อยล่องทางซ้าย
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับเห็นมันขยับหลายทีแล้ว อืม
ไม่ละ
เอายะอืม
ปล่อย
ตัวเล็กตัวเล็ก ถ้ามันไม่มีจอกนี่สวยมากเลย
ตีได้ดักใจเลยดอกนี้เหมือนที่ได้ตัวนั้นเลยเนาะ ไอตัวที่ซ้ำย้ำย้ำ เนี่ยไอตัวนี้ยังอยู่นี่เนี่ยดูดิ
เฮ้ย
อะไรอย่างนั้น
ไม่ใช่ครับในเล็กปลาดุก
เนาะ
ปลาดุกครับ
ไม่ละ <laughs> ซุป
โอ้โห โอ้โห โหดเกิน
10 20
โหดเกิน
นี่นะครับ ตามไปเอาจนได้ เนี่ยแม็กที่พี่บอกอะไอเหยื่อที่มันไม่มีใบอะ เหยื่อที่มีไม่มีใบมันจะได้เปรียบเมื่อกี้มันยังกัดไม่โดนเลยนะ
ใช่
อืม
กระตุกดึกดึกดึกอีกทีแม่งเอาซ้ำ นี่ครับก็ผลงาน ปลาครับ
ช่อนครับ
มาตีคู่กับพี่เลยน้อง นี่ครับผมช่อนค๊าฟกับหมายเจ้าพระยา กับไตรูปหล่อคนเดิมของเรา
คือเก่า
แม็กเจ้าพระยาติดตามผลงานอะไรนะ อะไรนะ
ตัน
หนังเรื่องอะไรนะ
เลือดเจ้าพระยาครับ
เลือดเจ้าพระยา
เลือดเจ้าพระยาได้เร็วๆนี้
จบไปแล้วจบไปแล้ว จบไปแล้ว
<laughs> ละโอเคฝากผลงานด้วยนะครับผมช่อน ครับ ไปไม่ถ่ายแล้วลูก
อะไรครับหัวนี้ยังอยู่นี่
โอ้โ
อุ้ยขาด
โอ้โห
ห มึงดูตัวดิแหวงมึงดูดิ
เรียบร้อย
เหยื่อยังอยู่เลยพี่
เริ่มเลย อ๋อ เสียงรู้เลยฟัก
ไอ้สายพวก 0.16 ไอ้20ไอ้พวก PE 2ใช้ PE 30.28 อย่างเดียวตาย งัดให้คอหักออกมาเลย เพราะเราตกนี้มันต้องโหดครับมันต้องเอาคนโหด เพราะเราตกนี้มันต้องโหดครับมันต้องเอาคนโหด
งัดคอยอันนี้
ไม่กล้าแล้วไง
บางทีเรา อัดข้ามผักไม้
โอ้ยแหวงมึงดูดิไอตัวเมื่อกี้มึงจะไซส์ไหนอะมึงคิดดูดิ
ไอตัวที่กัดที่แรก
ตัวที่ขาดอะ
ไอตัวที่กัดที่แรกใช่ไหมครับมันนอนอยู่ในผักมันไม่ยอมออก
ใช่ โอ้โหแล้วไอตัวที่ขาดไปไซส์ไหนวะเนี่ยไอแหวง โอ้
อันนี้
ย gripper ดูนู้
อันนี้ก็กัดเบาเนี่ย
ไม่กล้าแล้วไง
สายใหม่เยอะเนี่ย
ไม่ทะลุด้วยเนี่ย กระตุกเอาเบาๆเลยอ่ะ นี่ จุ้งโว้ยจุ้งตัวนี้ก็สาย 7-8 ขีดเนาะถ้าอ้วนๆก็เป็นโล โลแหละทำใจให้เชื่อ
7 ขีดต้องมีครับตัวนี้
จุ้งโว้ยจุ้ง
สีดำ
กับไต่แม็กนู่นแม็กเลือดเจ้าพระยา
สุดยอดครับ
ยอดโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับผมฝากด้วยผลงานจุ้งโว้ยจุ้งทั้งขาดทั้งหลุดอะไรกระจิตกระจาย เอา ถ่ายรูปแป๊บ
แวบ ไอ้หน่วย
โอ้ยตัว
อุปสรรค
ไอ้ข้างหลังอะ
นี้แหละไอ้นี่แหละ
ไอ้ตัวข้างหลัง
อุปสรรคเลยเนี่ย
ไอ้สองลำนี่แหละเนี่ย
ไอ้ร้านแรกเลยไอ้หน่วยล่างหลัง
ทั้งคู่มันแหละเดี๋ยวกูต้องนั่งดีๆก่อนเลยอ่ะ
กลิ้งได้เลย
โอ้ สุดยอดเลยแหละ
คลื่นมันใหญ่เนาะ
คลื่นใหญ่และลึกด้วย แหลงถ่ายไว้คลื่นลูกใหญ่มาสึนามิด้วยนั่นน่ะ
ไอ้นั่นไม่กล้าแซงคันเล็ก
แซงไม่ได้ต้องดูดตูดไปเรื่อยๆ นี่แหละไอเรือที่กูเล่าให้ฟัง ผักอะไรเหลืองๆนั่นน่ะ
ไหนครับ เป็นกระฉูดครับ กระฉูดกระเฉด
ออกดอกไง
แก่แล้ว ที่ไม่มีได้ไงเนี่ย
รอดมาได้ไงวะ
ปกติมาตรงนี้มันต้องได้ตัวนะเนี่ย
แต่ว่าเหลือง เหยื่อมันอาจจะมองน้ำมันตื้นไปเนาะ อาจจะแรงไปเหยื่อ
มาแล้ว
เหยื่อมันแรงไปจริงด้วย ได้ผลเลย ได้ผลเลย เหยื่อมันแรงไป
<laughs>
อย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับผมเวลาได้ปลาแล้วมันโม้ได้ไง
พอดี ทำไม่ได้เลย
<laughs> ถ้าไม่ได้ก็บอกว่าหมายไม่สวยแต่แม็กอะไรพาเข้าหมายแล้วอะ เนี่ยอย่างที่บอกว่า ถ้าเรามั่นใจว่าเหยื่อมันแรงไปหรือว่าอะไรปลามันกลัวเหยื่อให้เราลองเปลี่ยนเหยื่อดู เมื่อกี้เปลี่ยนจาก จุ้งเว้ยจุ้งมาเป็นพลังใบก็ได้ผลนะ วันนี้เหยื่อเรามีหลายตัวค่ายเรามีเหยื่อหลายตัวก็เลือกใช้เอาตามสถานการณ์ ฝากผลงานด้วยครับ พลังใบเต็มคาราเบล จัดไปได้ยินปลาอีกแล้วโอเคแค่นี้แหละ
มี
Goodbye
อืม
นี่ไง นี่ไงครับมุมปาก
ลังนิทา
มุมปาก ยกเลยไม่ลีลาเหมือนต้อมหรอกครับตัวที่สี่ว่าไป มันเจอใบพิธาเข้าไปไอ้ห่านี่ พิธาคิดจะเลียล้ม
อ้วนอันเนี้ย
<laughs> ฮะ ป่าที่นี่ส่วนใหญ่จะอ้วนนะ คิปเปอร์ไม่ไหนแล้วแหวง นี่ว่าออกมา นี่นะครับตัวนี้ก็ผลงานเจ้าพลังใบอีกเส้นเคย พลังใบเต็มคาราเบล ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้กาดอะไรหรอกปลานะมันมีแต่ดูว่าจะตีโดนหรือไม่โดนนู่นให้นำหน้าไปก่อนเลยซูมไปดูไอ้ตัวนั้น ให้ตีนำหน้าไปก่อนเลย แล้วก็บอกด้วยว่าหมายเนี้ยเราได้ปลากี่ตัวสอง <laughs> ไอ้ต้อมไอ้เด็กนรกรู้มาก เห็นหมายเยอะก็ไปทั่ว โอเคฝากไว้ด้วยพลังใบเต็มคาราเบล ซ้ำหมายต้อม
คือเขา
ยอมหรือยัง
ทันน้ำไหมเนี่ย
เรือน่ะ
โอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว นี่หมายเราเลยนี่นะ
เดี๋ยวลองดูครับ เผื่อมันยังมีหลงเหลือนอนอยู่ เฮ้ย
มีนะไอตัวมึนนอนอ่ะเราจำได้ไหม
ใช่
มายัง มานะ
ป่ะ
เนี่ยตัวนี้ตัวนึงตัวเล็ก ขยับแล้ว
มันมีตัวมา
บึ้ม เอาโอ้ย
อือหือ
ไอตัวไก่นั่นก็รออยู่
เอาตัวใกล้ก่อน
ตรงนั้นก็ใช่ ไปฝั่งซ้ายเอาแล้ว ขยับแล้ว
โอ้โหกระโดดปลาโลมา
ดูดิ โอ้โหยังไง โอ้โหตอนนี้โคตรสวย
เหมือนปลาโลมาตอนนี้
พุ่งออกมาขนาดนั้น
โอ้ย เราให้ต้อมมาก่อนแล้วนะ
แบบไม่มาเอง
เนี่ยแล้วมันงองแงไงไอ้หนูคนนั้นมันงองแงไง แต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ที่รู้ๆว่าไอ้ต้อมนะแม่งงองแง นะครับนี่ตัวนี้ก็ครึ่งโลได้ ปลาหลุมนี้เราต้องรีบตีเพิ่มนะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยผลงานพลังใบสีแดงเต็มคาราเบลอีกเช่นเคย สุดยอดถ่ายรูปแป๊บ
มาคันเบ็ดผมหัก <laughs> เดี๋ยวผมจะให้เล็กช่องไหนดีเดี๋ยวพลาดเหมือนผมอีกเอาช่องใหญ่ดีกว่าไหมครับช่องใหญ่
เอายังไหวอ่ะ
ไป
นี่นะ
นี่นะ นี่จีบนี่นะ
ได้ไหม
ได้
ไม่ไผ่เล็กหัก <laughs> ไอ้คันเบ็ดหักอีก
ไม่เป็นไร
ซ้ำรอยไหม
นี่แหละตรงนี้แหละที่กัด
ไหน
เนี่ยตรงนี้ที่กัดผมแล้วคันเบ็ดหัก <laughs> ผมเยอะเลย ยืนดูเขาจะด่า
ด่านแล้ว
<laughs> เลยครับลองมองทางขวานี่หน่อย เนี่ยชายผักขวาเนี่ยครับ
เอาแล้ว
ไล่
มันวิ่งกลับ
ไล่ละ
นั่น
โอ้โห
นี่แหละเล็กคนเก่าเจ้าพญากลับมาแล้ว กัดตรงไหนก็โดน
อ้าว
อ้าว
เล็กคนเก่าเจ้าพญากลับมาแล้วตรงไหนก็โดนขอบอกเลยแหวง
โดนแท้ๆ
เก่าเจ้าประจำของเรา แต้มที่6ที่7แล้วมั้งเนี่ยก็ เจ้าพญาเขาชอบอยู่แม็กเขาเลี้ยงด้วยอะไร พลังใบ
พลังใบ
3.5 cm เต็มคาราเบล นะครับ
ของแท้
เนี่ยมันยู่ไปแล้ว ไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวน้ำแห้งไม่ใช่อะไรนะ
ตีไหม
รีบตกอ๋อแค่นี้
เข้าเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปบอกมันต้อมก่อนนะ
เดี๋ยว
ผมโทรไปแล้ว
เดี๋ยวโทรไปบอกมา เพราะมันไกลเกิน กว่าจะถึงบ้าน นี้ก็ วันนี้เรามานั่งก่อนไหมนั่งคุยกันก่อน วันนี้เรามาเที่ยวหาแม็กนะครับผมน้องแม็กของเรา2 ปีที่เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่ผมย้ายไปอยู่ปราจีน แต่ก่อนตั้งแต่ก่อนย้ายไปอยู่ปราจีนอีก วันนี้ผมก็มีเอาเหยื่อ3 ตัวมาตีที่เจ้าพระยานะตัวแรกคือปลาคาร์ฟ
ครับ
ช่อนคราฟตัวที่2ก็คือ จุ้งไว้จุ้งตัวที่3ก็ พลังใบเช่นเดิมผลงานก็เดี๋ยวไปให้ดูกันข้างบน เพราะว่าได้อยากรู้ว่าได้กี่ตัวก็ติดตามดูเลยในคลิปนี้แหละวันนี้ก็ปวดหลังปวดแขนปวดขาไปหมดมันมาก ทั้งหลุดทั้งขาดทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด ว่าจะมาทำลายสถิติ
ครบเวอร์ชัน
ต้องกลับมาแก้แค้นอีก <laughs> ต้องกลับมาเอาคืนอีกครบทุกรสชาตินะครับวันนี้นี่น้ำลงแล้วน้ำเริ่มขึ้นแล้วเราก็หมดโอกาสที่จะตีแล้วก็กลับอยู่ไกลด้วย ใช้เวลา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงบ้าน โอเคเนาะวันนี้ก็ ลาไปด้วยนี่แหละครับเหยื่อ3 ตัวที่เราใช้วันนี้ ช่อนคราฟจุ้งไว้จุ้งพลังใบอีกเส้นเคยกับไตแม็กเจ้าพญา
เก็บไว้อย่าป้า
รู้เรื่อง
รู้เรื่องครับ
ป้า
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
บอกไหมอ่ะ
อืม
เตรียมขึ้นเรือ ล่องเรือน้อยลอยลอง เอ๊ะถ่ายต้อมพอดีต้อมมาพอดี
เรือซ่อมเขาได้สบายเลย โอ้ใส่ท่อนี้วิ่งไม่ออกเลยเรือ
แม็กจำบึด ตอนออกไปนี่น้ำเต็มไปหมด
นี่ถามว่า
เขาเข้าบ้านกันแล้วไอ้เวรกว่าเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง มาเลยมาเลย ฝนมาแล้ว
อืม
เออปลาช่อนนะดิ
อืมโดนดอกนี้
ดอกนี้ไม่เหลือ ใหญ่กว่าที่ไอ้ต้อมตกได้อีก โชว์ปลาหน่อยแม็กโชว์ปลาหน่อย นี่
ตอนสุดท้าย
เฮ้ย
4-6อ่ะ
มาดูผลประกอบการเราวันนี้ ผมคนเดียวก็ครึ่งถังแล้วครับผม
อ๋อ บอส
ว้า เดี๋ยวมันจะใส่วะ
เดี๋ยวพี่กลับแล้ว
มาเบิ่งกันเด็กตัว ว้ามันคือบอกวะ
นักไปตอบ
โอ้โหแล้ว
โอ้ขอให้ตอมตายเลยวะ
ปื ดมันจะโดนไหมเนี่ย
โดดครับโดดโดด
อุ้ยปลาผู้ใดขึ้นไงกูมูหรือวะ ปลาผู้ใดขึ้นไงกูมูหรือวะ
ตายซ้ำปลา
ตายซ้ำ
อะ ตายซ้ำมาเลยนี่ครับผลประกอบการ
ฮะ
ปลาไอช่อน ปลาช่อนแม่น้ำพระเจ้าพระยา
ไปอยากตักสิน
โอ้ยเคยได้ตายตัวนั้นนะ
พลิกนี่มั้ย
ตัวมึงดูของพี่ได้เพียบภาพ
พลิกนี่
พริกแข็งอยู่นี่เอ้ย
พลิกตัว
ไม่อยากจับผมมันข้าวมือวะ พริกเลย
อะไรลูกเออกูรู้แล้วว่ากลัวฝนอ่ะ
เอา
ตาย
นี่ครับผลประกอบการ ดีครับคนก่อการมีเหยื่อหลากหลายจากค่ายประเทศ
สาม
ใหม่ๆใหม่ๆก็ปลาช่อนครับ
เยี่ยม
จุ้งสิจ๊ะจุ้งเลยวะพี่วะจุ้ง
จุ้งไว้จุ้งปลา
มีเนาะ
จุ้งไว้จุ้งนี่วะ
คาร์ฟพลังใบ3ตัว กับหมาไอ้กับไต่แม็กเจ้าพระยาไต่แม็กเจ้าพระยาเขาไม่รับงานนะเขารับงานเองแต่ว่า
น้องแม็กเอง
แม็ก
ไม่ต้องติดต่อมาใช่ไหม
เขามีเรือให้เช่าอะไรนะ
ตกกุ้งครับตกกุ้งตกกุ้งตกปลาได้หมด
แม็กเขามีเรือให้เช่าตกกุ้งตกปลาได้หมดแต่ว่าเขาไม่ไปด้วยนะ
ครับผม ครับขับเองครับ
เขาต้องมาขับเองคนที่ขับเบนก็มาติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปแล้วก็มาติดต่อเรือที่น้องได้เลยน้องติดต่อผมนะติดต่อผมโดนบวกอีก500นะ
ติดต่อสอบถามได้เลย
<laughs> ก็ลองดูค่าบริการแพงไหมแม็ก
600 บาทครับทั้งคืน
600 บาททั้งคืน
12 ชั่วโมง
วันถ้าทั้งวันก็เหมือนกัน
ครับ
น้ำมันน่ะ
น้ำมันฟรี
น้ำมันฟรีโอ้โห
3 ลิตร ครับ
โคตรคุ้มอ่ะ
เรามี อะไรใส่ไหม
เดี๋ยวเราซื้อนะแม็กไปเลย
จะเอาถุงไหมเอาถุงไหมใส่ไปก่อนไหมแล้วก็
ไม่มีถุงอยู่
อ๋อครับ
โอเคเนาะวันนี้ก็ลาน้องแม็กละเจอกันใหม่น้องรัก
ไป
ครับ
จอดนี่ แจ๋วเลยไม้นี่แจ๋วเลยนี่เมื่อกี้ผมจะไม่มา
ยอดครับ
มึง
ตกอยู่แล้ว
ร้องไห้ร้องห่ม
ดูดิมือก็
เอ๊ะ
ป้า
เจอกันคลิปหน้าต้องมาแก้แค้นแม็กบอกคำเดียวว่าพี่อ่อนเกินไปแล้วพี่ไม่ได้มานานจากเจ้าพระยาเนี่ยพี่อ่อนเกินไปแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
ต้องมา <laughs> ไม่ได้มานาน หลุดไปหลายตัวเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายหมูแดง
บ๊ายบาย
บายหมูแดง
อันนี้เหยื่อ
บ๊ายบา ยลูกสะใภ้
อยู่นี่หมดแล้ว นี่เหยื่อไม่แม่ ถ่ายรูป มาหน้าปะ